โอ้ หมู่บ้านเกาหลีจ้าหมู่บ้านนะคะนี่หมู่บ้านเกาหลีนะคะ นั่งอยู่บนรถนะคะมาดูหมู่บ้านเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะจ๊ะ หมู่บ้านเกาหลีพี่แจงก็เพิ่งเคยเห็นค่ะหมู่บ้านเป็นยัง ปกติเห็นแต่อพาร์ตเมนต์นะคะ เนี่ยเป็นหมู่บ้านอันนี้2ชั้นนะคะ ไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะคะแต่พอดีมองเห็นก็มัน เรา มาอยู่นานก็รู้สึกว่ามันแปลกอันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นหมู่บ้าน2ชั้น หลังหนึ่งก็โอ้โหแพงมากอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นหมู่บ้านเหมือนบ้านเราค่ะอันนี้คือ2ชั้น หลังหนึ่งก็ เป็นร้านอยู่นะคะ ล้านกว่าๆล้าน2ล้านใช่ไหม คนใหม่ นี่ไหมคะเห็นไหมคะเป็นลักษณะหมู่บ้านนะคะจะเป็นแบบนั้น กำลังเป็นที่นิยมนะคะ อันนี้อยู่ต่างจังหวัดก็จะพอมีหมู่บ้านที่เมืองพัฒนาใหม่นะคะ ก็จะ อยู่ มี อะไรนะคะมีซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่มี ไปบริการสำหรับคนที่อยู่เขตนอกเมืองแล้วเป็นพัฒนาเมืองใหม่นะคะ ถม นะคะอู้พระอาทิตย์กำลังตกอยู่หลังหมู่บ้านหมู่บ้านมีพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ
해 도 지
เนี่ยค่ะ
해도
ก็ถม โอ้พระอาทิตย์ตกสวยจ้า
해도지. 왜 해도지야?
นี่มันก็จะมีอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะฝั่งนี้จะอพาร์ตเมนต์ส่วนมากพี่แจ๊คก็จะเห็นเป็นอพาร์ตเมนต์มากกว่านะคะอย่างนี้ไม่ค่อยได้เห็นหมู่บ้านนะคะอย่างอพาร์ตเมนต์ราคามันก็จะ คนนิยมกันแล้วเนาะคนอยู่รวมกันเยอะๆราคามันก็จะ safe จะ soft กว่าอันนี้ก็จะมี ห้างมันอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นรถของลอตเต้นะคะ ห้าง ซึ่งจะเป็นที่นิยม กัน เป็น outlet นะคะมี outlet แล้วก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของลอตเต้มาร์ทนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะมา แนะนำพาพอดี บรรยากาศแค่หนาวตอนนี้หิมะไม่ตกนะคะก็เลยพามาชื่นชม บรรยากาศข้างนอกนะหลังจากที่อยู่ในหลังจากหิมะตกกันบ่อยกันนานมาก เห็นไหมคะมันตอนนี้ใกล้จะค่ำพบค่ำเรียบร้อยอยู่ในรถนะคะก็จะ เวียนเวียนหัวกันนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น outlet นะคะมีลอตเต้ outlet แล้วก็มี ลอตเต้มาร์ทนะคะ ก็จะเป็นเหมือนอะไรนะคะฟูที่ประเทศไทยใช่ไหมคะรวม ของอะไรบ้างอะแบบนั้นนะคะ เขาไม่รู้ให้เข้าถ่ายเห็นไหมอยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์นะคะ ใกล้คอนโดเยอะๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้หมู่บ้านด้วยนะคะ ก็จะเห็นไหมคะ หมู่บ้านอยู่ มันเป็นแบบว่าเป็นแหล่งที่แบบพอดีพอเหมาะอยู่ใกล้กับธรรมชาติ อยู่ติดริมทะเล อยู่กับหมู่บ้านหมู่ทาวน์เฮาส์อะไรพวกนี้นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ มันก็จะเป็นแบบโอ้ คือตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมใหม่ พัฒนาใหม่นะคะ ทั้งหมู่บ้านใหม่ แล้วก็อพาร์ตเมนต์ใหม่ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่เพื่อจะรองรับขนาดใหญ่เพื่อจะรองรับ คน ให้มาอยู่นอกเมืองหน้าบ้านนะคะ มันก็คือ ศูนย์รวมมี เพราะว่าในเมืองก็จะมี ที่ ช้อปปิ้งเยอะแยะแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มาดูนอกเมืองกันจ้า นะคะ มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่ลานจอดรถนะคะ ที่ลานจอดรถก็จะขนาดใหญ่ ปกติในเมืองมันจะไม่มีที่จอดรถ จอดรถในตัวอาคารมันจะจอดยากยากค่ะ อันนี้เราก็จะจอดรถ ในตัวนี้เลยนะคะ ในตัว เพราะว่ามีพื้นที่นะคะ มีด้านหน้าจอดด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้พี่แจมพามา ท่องเที่ยว บรรยากาศในเกาหลีนะคะ วันนี้แค่หนาวหิมะไม่ตกนะจ้า ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ คนโคโรนาก็ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ พี่แจมพามา แวะมาชมบรรยากาศ พบค่ำนะคะ ลาด้วยพระอาทิตย์ตกดินนะคะ บ๊ายบายจ้า